ข่าวสารเกี่ยวกับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท หรือโครงการนะครับกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองห้าหกเจ็ด นะครับ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ที่ผ่านมานั้นนะครับ ได้มีการโอนเงินนะครับ ให้กลุ่มเปราะบางนะครับ ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ซึ่งอยู่ในรอบตกหล่นนะครับ ตกหล่นประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่น คนนะครับ ซึ่งมีการโอนไปในรอบที่สองนะครับ หลังจากรอบแรกบางท่านอาจจะไม่ได้ผูกพร้อมเพย์นะครับ หรือไม่หรือบัญชีธนาคารมีปัญหาทำให้ไม่สามารถรับเงินนะครับ หนึ่งหมื่น บาทได้ในรอบแรกนะครับ ในเดือนกันยายนนะ ปลายเดือนกันยายน เพราะนั้นในเดือนตุลาคม ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด จึงเป็นการโอนซ้ำนะครับ ให้กับกลุ่มเปราะบางนะครับ ในรอบที่สองนะครับ ซึ่ง โอนแล้วดำเนินการเสร็จสิ้น สามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รายนะครับ ยังคงค้างอยู่อีกประมาณ หกหมื่น รายนะครับ ซึ่งยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์หรือบัญชีธนาคารมีปัญหาจึงไม่สามารถโอนได้นะครับ ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงรัฐมนตรีช่วยคลังนะครับ ก็ได้ย้ำว่า อีก หกหมื่น รายนะครับ ที่ ตกหล่นนะในรอบที่ผ่านมานะครับ ก่อนจะถูกตัดสิทธิ์นะครับ ยังคงเหลืออีกสองรอบนะครับ ที่จะโอนนะครับ ซ้ำก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด จะเป็นครั้งที่สองนะครับ ในรอบตกหล่น นะครับ ขอให้ หกหมื่น รายชื่อนั้นนะครับ หกหมื่น กว่ารายชื่อ ไปผูกพร้อมเพย์นะครับ หรือไปเช็คบัญชีธนาคารของคุณให้พร้อมนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด หรือเดือนหน้าเนี่ยนะครับ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกาหกเจ็ด จะเป็นการโอนซ้ำ และถ้ายังไม่ได้อีกครั้งที่สาม จะเป็นครั้งสุดท้าย คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด จะเป็นการโอนซ้ำครั้งสุดท้ายนะครับ ถ้าท่านใดนะครับ ไม่ได้แก้ไขนะครับ แล้วยังตกหล่นอยู่ ก็เป็นอันถือว่า ท่านนั้นสละสิทธิ์นะครับ โดยปริยายนะ เพราะว่ามีการโอนซ้ำถึง สาม ครั้งด้วยกัน นะครับ ก็ถือว่าเป็นการสละสิทธิ์ เพราะฉะนั้นนะครับ หากท่านใดรู้ว่าเราเป็นกลุ่มเปราะบาง ถือตัวสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ที่ได้รับเดือนละ สามร้อย บาทเนี่ย และยังไม่ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท ขอให้ท่านรู้ไว้ว่าท่านคือกลุ่มผู้ตกหล่นนะครับ วิธีการที่ดีที่สุดนะครับ หาเวลาไปที่ธนาคารนะครับ ไปทำการผูกพร้อมเพย์ ให้เรียบร้อย ไปเช็คบัญชีธนาคารของคุณให้เรียบร้อยว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า นะครับ เพราะบางท่านอาจจะมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับบัญชีถูกอายัด นะครับ หรือไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งต้องผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัว สิบสาม หลักเท่านั้น นะครับ ไม่สามารถผูกพร้อมเพย์ด้วยเบอร์มือถือได้ นะครับ นะ เพราะนั้น เพื่อให้ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับก็ ทำการนะครับไปผูกพร้อมเพย์ซะ ส่วนกลุ่มที่มีการลงทะเบียนนะครับ ทางแอปพลิเคชันทางรัฐรวมถึงกลุ่มอื่นๆนะครับ ซึ่งต้องมีการลงทะเบียนเพิ่มเติมซึ่งกลุ่มนี้เรียกว่า non smartphone นะครับโดยยืนยันโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาททุกท่านจะได้รับเงินหมื่นแน่นอนนะแต่ยังไม่รู้นะว่าจะกำหนดนะครับกำหนดการที่จะได้เงินในเฟสสองเนี่ยนะครับสำหรับกลุ่มผู้ที่ไม่ได้อยู่ในเฟสแรกไม่ได้เป็นผู้กลุ่มไม่ได้เป็นผู้เปราะบางไม่ได้เป็นผู้พิการ นะครับก็รอข่าวนะแต่ มีแง้มๆมาว่าได้แน่นอนอ่าเพราะนั้นเราต้องรอลุ้นกันนะครับ ก่อนจากกันนะครับขอแจ้งเตือนภัยออนไลน์จากธนาคารแห่งประเทศไทยกันก่อนนะครับ คิดก่อนคลิกนะครับสามทางรอดป้องกันไม่ให้โดนล้วงข้อมูลหรือดูดข้อมูลจากมิจฉาชีพนะครับโดยใช้แอปควบคุมมือถือนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะไม่คลิกลิงก์ใดๆจาก ไลน์ อีเมล หรือ เอส เอ็ม เอส ที่ไม่น่าเชื่อถือและควรนะครับหนึ่งหาเบอร์และโทรเช็คหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างด้วยตนเองก่อนนะครับว่าใช่หน่วยงานนั้นจริงหรือไม่นะครับสอง ให้พิมพ์ ยู อาร์ แอล เว็บไซต์ด้วยตนเองและตรวจทานความถูกต้องทุกครั้งอย่างละเอียดทุกตัวอักษรนะครับว่านั่นใช่เว็บไซต์จากบริษัทจากธนาคารจริงหรือไม่นะครับ ต่อมาไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งอื่นซึ่งไม่ใช่ App Store นะครับหรือ Google Play Store นะพวกให้คลิกลิงก์เพื่อดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์เนี่ยไม่ปลอดภัยเด็ดขาดเพราะนั้นระมัดระวังเด็ดขาดนะครับแล้วก็สุดท้ายไม่ใช้ Wi-Fi ทำธุรกรรมทางการเงินนะครับเพราะบางครั้งอาจจะเป็น Wi-Fi จากมิจฉาชีพที่ดักจับข้อมูลของคุณก็เป็นได้เพราะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับสามทางรอดป้องกันโจรล้วงข้อมูลนะครับ ขอกู้เงินออนไลน์ไว้ใจไม่ได้หากผู้กู้ทำแบบนี้นะครับหนึ่ง การสร้างความน่าเชื่อถือโดยแอบอ้างนะครับแบงก์ชาติหน่วยงานรัฐสวมรอยนะครับใช้ชื่อผู้ให้บริการตัวจริงโดยใช้เอกสารปลอมไม่น่าเชื่อถือเด็ดขาด สอง โฆษณาเกินจริงเช่นการันตีได้เงินเร็วสมัครปุ๊บได้เงินปั๊บไม่ต้องมีหลักฐานค้ำประกันให้วงเงินสูงกว่าที่ขอมาแบบนี้เกินจริงมากๆนะครับสาม บอกให้โอนเงินนะอ้างว่ามีค่าธรรมเนียมค่าค้ำประกันเงินมัดจำนะครับสุดท้ายถ้าคุณโอนเงินไปคุณไม่ได้ทั้งเงินที่คุณได้ไปกับเงินกู้ด้วยนะ หากพบเบาะแสนะครับสามารถร้องเรียนติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทยหนึ่งสองหนึ่งสามได้เพราะนั้นระมัดระวังนะครับสามหัวข้อนี้ดีๆ รักบนโลกไซเบอร์นะครับอาจเจอ romance scam นะครับหลอกให้รักหลอกให้หลงลงท้ายด้วยการหลอกโอนเงินนะครับ พวกนี้มันจะมีเทคนิคก็คือมาตีสนิทให้เชื่อใจไว้ใจด้วยโปรไฟล์ปลอมนะครับแต่งตัวเป็นคนดูดีนะครับเป็นมาดนักธุรกิจนะครับเป็นหนุ่มหล่ออะไรแบบนี้นะครับหรือเป็นสาวสวยนะครับแล้วก็มักจะใช้คำหวานสร้างความหวังนะครับให้เราหลงรักนะครับเมื่อเรารักและตกเป็นเหยื่อนะครับหลงเชื่อแล้วก็จะถูกหลอกให้โอนเงินสุดท้ายนะครับฝันสลายเงินในบัญชีคุณก็ไม่ได้นะครับส่วน คู่ดีลนะครับก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะทิปเทคนิคนะครับเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในโซเชียลเท่าที่จำเป็นอย่าล่อตาล่อใจมิจฉาชีพอย่าโชว์เงินทองหรูหราอย่านะระมัดระวังให้ดีนะครับแล้วก็ต้องตั้งสติตรวจสอบเอะใจถูก จะถูกหลอกเนี่ยบอกเลยอย่าโอนนะครับถ้าเขาบอกโอนเงินมาเดี๋ยวจะให้นู่นให้นี่อย่าโอนเด็ดขาดนะครับ มีคนโอนเงินมาผิดนะครับทำอย่างไรนะครับอันดับแรกหนึ่งต้องไม่นำเงินนะครับมาใช้ต้องไม่นำเงินไปใช้นะครับไม่ใช่ไปกดเงินของเขาออกมานะครับเพราะถ้าไม่คืนเจ้าของเงินสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้สองห้ามโอนคืนเองนะเพราะว่าอาจจะเป็นกลลวงของมิจฉาชีพ เอ บี ซี อ่ะนะครับโทรมาบอกว่าโอนเงินผิดให้โอนมาที่บัญชีนี้แต่จริงบัญชีนั้นไม่ใช่บัญชีมิจฉาชีพนะเป็นบัญชีอีกบัญชีหนึ่งซึ่งมิจฉาชีพได้ดิวเอาไว้แล้วนะครับเพราะนั้น สิ่งที่คุณทำได้ก็คือให้รีบติดต่อธนาคารนะครับของคุณเองนี่แหละและบอกว่ามีใครก็ไม่รู้โอนเงินมาผิดนะครับให้ทำการนะครับยินยอมให้ธนาคารหักเงินคืนบัญชีต้นทางนะครับธนาคารจะจัดการเองแค่นี้คุณก็หมดห่วงหมดปัญหาประเด็นนี้แล้วนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินหนึ่งสองหนึ่งสามนะครับโทรศัพท์ได้เลยนะถ้าคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินหรือสิ่งที่ไม่ น่าสิ่งที่ ดูแล้วนะครับไม่น่าพึงพอใจไม่น่าไว้ใจนะครับโทรได้เลย